คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะกับ เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นประธานประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะหรือว่าสบค ก็ประชุมพิจารณาผ่อนคลายมาตรการหลังจากหลังสถานการณ์การระบาดของ ในประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่ทรงตัวนะคะถึงแม้ว่าจะพบกลุ่มจังหวัดนำร่องที่มีผู้ติดเชื้อสูงอยู่ในขณะนี้แต่ว่าเมื่อเทียบกับอัตราการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยมีจำนวนลดลงนะคะนอกจากนี้ค่ะมีการหารือการผ่อนคลายมาตรการในบางพื้นที่ด้วยนะคะบางกิจกรรมบางกิจการแล้วก็รวมไปถึงมาตรการเข้าออกประเทศ Test and Go ของนักท่องเที่ยวอีกด้วยอย่างไรก็ตามค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ท่านได้แสดงความเป็นห่วงนะคะ กับเรื่องของคลัสเตอร์หลังปีใหม่ที่ที่มีการระบาดอยู่นะคะโดยเฉพาะร้านอาหารสถานบันเทิง ที่กรมสอบสวนโรคเนี่ยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบันเทิงแล้วพบว่าไม่ผ่านการประเมินหรือว่าเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะจนทำให้พบกลุ่มคลัสเตอร์ผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนจำนวนมากนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะเป็นข้อมูลจะได้นำเอาเข้าที่ประชุมสบคเพื่อพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะย้ำเรื่องของนักท่องเที่ยวรวมไปถึงผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างๆนะคะจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ถ้าหากว่าอยากให้การท่องเที่ยวนั้นกลับมานะคะทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมใจกันนะคะ ถ้าหากว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องเข้าไปจับกุมแล้วก็ดำเนินการอยู่แล้วแล้วก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลพยายามหามาตรการทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคน ก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยกันนะคะก็ขอให้อดทนนะคะให้ทุกคนอดทนเพราะว่าทุกๆมาตรการที่ออกมาก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนั่นเองนะคะซึ่ง ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะก็บอกถึงความคืบหน้านะคะการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับฉีดในเด็กนะคะที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีด้วยนะคะว่าวัคซีนเนี่ยจะมาถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะคะในวัน ในวันพุธหน้านะคะ จำนวน สามล้านโดสนะคะจากทั้งหมดเนี่ยสิบล้านโดสที่มีการสั่งจองเอาไว้ในเบื้องต้นแล้วก็จะเริ่มทยอยฉีดนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่โรงพยาบาลเด็กก่อนเป็นแห่งแรกนะคะในส่วนของต่างจังหวัดก็ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดตรังเนี่ยก็ต้องดูนะคะว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนมาที่จังหวัดตรังเนี่ยจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนในเด็กกลุ่มนี้นะคะ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยได้เมื่อไหร่แล้วก็จะได้ติดตามแล้วก็นำมาให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ทราบกันด้วยนั่นเองนะคะ